สวัสดีครับ วิดีโอนี้ครับจะแนะนำภาพรวมการใช้โปรแกรม MetaTrader 4 นะครับหรือว่า MT4 บนโทรศัพท์มือถือนะครับ เราเข้าไปดูในแอปพลิเคชันนะครับกันเลยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวผมไล่ไปทาง อันซ้ายมือก่อนนะครับ อันซ้ายมือเนี่ยเป็น แถบที่ชื่อว่าราคานะครับด้านล่างซ้าย ในหน้านี้ มันคือการ แสดง ค่าเงินนะครับราคาออกมานะครับแล้วก็ หน้านี้ ถ้าเราต้องการดูกราฟสินค้าตัวไหนเนี่ยนะครับให้เราไปแตะที่ ชื่อสินค้านั้นแล้วก็กดคำว่ากราฟอันที่2ครับ โอเคนะครับ ทีนี้ กลับไปที่หน้าราคาเมนูราคาใหม่ ถ้าสมมุติเราต้องการดูราคาของคู่เงินที่มันไม่มีอยู่ในนี้ เราจะต้องไปกดเครื่องหมายบวกด้านบนขวามือก่อนครับ แล้วก็ ไปแอดเข้ามาก่อนนะครับเช่นผมอยากดูกราฟราคาของ Euro CHF นะครับ ผมก็จะกดเครื่องหมายบวกสีเขียวด้านหน้าดูนะครับ Euro CHF นะครับอันบนสุดนะครับ ผมก็กดเครื่องหมายบวกสีเขียวครับเพื่อ add Euro CHF เข้าไปในหน้าแรกเมื่อกี้ จากนั้นกดเสร็จสิ้นครับ Euro CHF จะอยู่ล่างสุดสังเกตไหมครับ แล้วผมก็แตะแล้วผมก็กดที่กราฟครับ ผมก็จะดูกราฟได้แล้ว นะครับ ในหน้าแรกผมขอแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับก็คือว่า แอดสินค้าเข้ามาครับเพื่อจะเปิดกราฟดูนะครับถ้าต้องการลบตัวไหนทิ้งให้กดที่รูปปากกาครับ แล้วก็ติ๊กเลยครับข้างหน้าต้องการลบอันไหนครับ เลือกครับแล้วกดถังขยะด้านบนมุมบนขวานะครับ ถ้าบางคู่เงินเนี่ย เปิด เอา ปากกาเนี่ยนะครับเลือกตรงปากกาแล้วไปจิ้มเพื่อลบไม่ได้มีอยู่2สาเหตุครับ 1. เราเปิดกราฟของคู่นั้นอยู่ 2. เราได้เทรดคู่นั้นอยู่เราจะปิดทิ้งไม่ได้นะครับ อันที่2นะครับเมนู2ด้านล่างนะครับคือกราฟครับ กราฟก็ไม่มีอะไรก็คือดูกราฟนะครับทีนี้ ในการดูกราฟเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะกดซื้อขายได้ด้วยนะครับ บนกราฟเลยก็ได้นะครับ ก็กดตรงการซื้อขาย ข้างบน เห็นไหมครับกดตรงการซื้อขายนะครับ แล้วใส่ lot size ลงไปครับ พิมพ์แก้ได้เลย lot size เท่าไหร่ครับสมมุติจะเทรด1ล็อต ก็พิมพ์ 1.00 นะครับ ถ้าคิดว่าราคาจะขึ้นกด buy ถ้าคิดว่าราคาจะลงกด sell ต้องการใส่ stop loss ด้วยไหมถ้าใส่ก็พิมพ์เลขลงไป ถ้าไม่ใส่ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ถ้าซื้อทันทีก็ให้ข้างบนเป็น Market เอาไว้นะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ Market คือซื้อทันทีนะครับ ตรงนี้ขึ้นมาได้ยังไง ก็แตะตรงคำว่า Market Execution นั่นแหละครับ ดูให้ดีนะครับ ถ้าเรากด buy และ sell ตอนนี้นั่นแปลว่าเรากำลัง buy Euro CHF ด้านบนนะครับ แต่ถ้าเราไปแตะโดนข้างบน นั่นคือการเลือกคู่เงินอื่นนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ด้วย เห็นไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น AUD USD แล้วนะครับ นั่นแปลว่าถ้ากด buy ตอนนี้คือ buy AUD USD นะครับ ฉะนั้นบางครั้งให้เช็คข้างบนด้วยนะครับว่าตอนนี้ปุ่มมันได้อยู่ตรงกับคู่ที่เราต้องการเทรดหรือเปล่านะครับ โอเค ผมกดย้อนกลับไปนะครับ ไปเมนูที่ 3 ก่อนนะครับ เอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ให้ใช้ภาพรวมของปุ่มต่างๆเป็นนะครับ ข้างบนนะครับเป็น time frame เนาะซ้ายสุด อันที่ 2 เป็น cross hair ครับ อันที่3นะครับ อันที่ 3 แต่เป็นอันที่2นะครับ ที่อยู่ติดกันเนี่ย ตัว F ก็คือฟังก์ชันคือการใส่ indicator ผมจะยังไม่ลงลึกในนี้นะครับ ในวิดีโอนี้ยังไม่ลงลึกนะครับ อันที่ 3 ครับ ที่เป็นกลมๆสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมอยู่รวมกันตรงนั้นคือการตี trend line นะครับ และการใส่พวก Fibonacci หรือการใส่วัตถุอะไรต่างๆ ลงไปในกราฟนะครับ ปุ่มที่ 3 ด้านล่างครับ การซื้อขายครับ ถ้าเรากดนั่นคือหน้าจอของการซื้อขายเลยนะครับ ว่าตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับ มีสถานะอะไรบ้างที่เปิดอยู่นะครับ ถ้าต้องการปิดสถานะให้แตะนะครับที่คำสั่งนั้น มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าคำสั่งนี้ไม่มี stop loss ไม่มี take profit เลยนะครับ ถ้าเรากดที่คำสั่งสถานะเนี่ยค้างไว้ มันจะขึ้นมามีให้เลือก 4 ช้อย 1 คือกดปิด กดปิดก็คือปิดเลยนะครับ ถ้าต้องการปิดจริงๆ ก็ให้กดสีส้มคือกด close ซึ่งมันจะบอกว่าถ้ากด close ตอนนี้เราจะมีกำไรอยู่ 9.10 เหรียญ แต่ถ้ามันขาดทุนมันจะเป็น close with profit ติดลบนะครับ ถ้าจะปิดก็กด close อีกทีหนึ่ง ผมย้อนกลับนะครับ ผมแตะค้างที่สถานะอีกทีหนึ่งครับ อันที่ 2 คือปรับเปลี่ยน คือการ modify คำสั่ง กรณีที่เราจะตั้ง stop loss หรือ take profit หรือเราได้ตั้ง stop loss take profit ไว้แล้ว เราจะแก้ให้กดตรงนี้นะครับ ผมย้อนกลับมาแล้วผมแตะที่สถานะคำสั่งอีกทีนึง จะมีการซื้อขายขึ้นมาอีกนะครับ นั่นแปลว่าเราจะซื้อขายเพิ่มเข้าไปในคู่เงินนี้อีกนะครับ ย้อนหลังกลับไปนะครับ แตะค้างไว้ที่สถานะอีกก็คือดูกราฟครับ ก็กลับมาที่กราฟไม่มีอะไรนะครับ โอเค กลับไปเมนูการซื้อขายใหม่ เมื่อกี้เป็นการแตะค้างไว้ที่สถานะมีให้เลือก 4 ตัวนะครับ ผมกดยกเลิก มีอีกแบบหนึ่งคือแตะที่สถานะและปัดไปทางซ้ายครับ มีอยู่ 4 อันให้เลือกครับ เครื่องหมายถูกคือ ปิดนั่นเอง จริงๆการเข้าถึงมี 2 แบบ ปัดซ้ายกับแตะนั่นเอง เห็นไหมครับ ปัดซ้ายเลือกปากกาก็เหมือนเดิมครับ modify ปัดซ้ายเลือกเครื่องหมายบวก ก็คือซื้อนั่นเองครับ ปัดซ้ายเลือกรูปกราฟ ก็คือไปดูกราฟ สรุปว่าจะกดค้างไว้ก็มี 4 เมนู หรือจะปัดทางซ้ายก็มี 4 เมนู ฉะนั้นไม่ต่างกันนะครับ โอเค สมมุติผมต้องการปิดคำสั่งนี้มีกำไร 12 เหรียญนะครับ ปัดซ้ายแล้วกันนะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วกด close ครับ เรียบร้อยครับ คำสั่งหายไปแล้ว แล้วถ้าต้องการเทรดล่ะ เมื่อกี้ต้องการเทรดไปที่กราฟ กดซื้อขายก็ได้ หรือที่หน้านี้ แล้วกดเครื่องหมายบวกก็ได้เหมือนกันครับ สมมุติผมอยากจะซื้ออะไรดี เอาเป็นผม buy ทองแล้วกันนะครับ XAUUSD ผมอาจจะ buy สัก 0.10 หลอตนะครับ โดยที่ไม่ตั้ง stop loss และ take profit เลย ก็กดปุ่มสีฟ้าครับ buy buy market เลยครับ เท่านี้ครับ คำสั่งมาแล้วครับนะครับ งั้นเมนูนี้จบแล้วนะครับ ง่ายนิดเดียว แถบที่ 4 คือประวัติครับ ประวัติก็คือตั้งแต่เราเริ่มเลยครับ อันนี้เป็นประวัติของวันเห็นไหมครับ แถบบนสีฟ้า ถ้าจะกดดูประวัติรายสัปดาห์ก็กดสัปดาห์ครับ ดูประวัติเดือน กดเดือน หรือดูแบบกำหนดเองก็ได้ครับ จะกำหนดแบบดูย้อนหลังไปกี่ปีกี่วันกี่เดือนก็กดได้หมดนะครับ ฝั่งขวาไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเพราะมันคือปัจจุบันนะครับ กดที่ช่องบนซ้ายครับ แล้วเลือกได้เลยครับ จะดูประวัติย้อนไปกี่เดือนครับ หรือย้อนไปกี่ปีครับ จากนั้นกดโอเคครับ มันจะแสดงประวัติทั้งหมด แต่เนื่องจากพอร์ตนี้เป็นพอร์ตที่ผมเปิดมาเพื่อทำการอัดวิดีโอนะครับ ก็เพิ่งเปิดวันนี้ครับ ก็มีสถิติอยู่แค่นี้แหละนะครับ ปุ่มสุดท้ายครับ ปุ่มฟันเฟืองการตั้งค่าคืออะไร ไม่มีอะไรนะครับ จริงๆก็บัญชีการซื้อขายก็คือเหมือนวิดีโอก่อนใช่ไหมครับ เข้าไปเพื่อล็อกอินเข้าบัญชีนะครับ อันอื่นจริงๆไม่ได้ใช้เลยขอไม่พูดถึงนะครับ ขอพูดแค่ให้เข้าใจและใช้งานเป็นนะครับ มีอยู่แค่ 5 ปุ่มเท่านั้น แต่เดี๋ยววิดีโอหน้าจะเจาะเข้ามาทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ เพื่อไม่ให้วิดีโอมันยาวเกินไปนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้จบเท่านี้ครับผม แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ